โอเคครับกำลังขึ้นไปครับ
น้องทำไมรีบขนาดนี้ล่ะ
ขอโทษนะครับ พอดีลูกค้าที่อยู่ชั้นสองอะครับเร่งเอาอาหารผมต้องรีบขึ้นเอาไปให้ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับขอตัวก่อนนะครับ ขอโทษครับลูกค้าที่ทำให้รอนาน นี่ครับ
มึงส่งอาหารยังไงช้าขนาดนี้วะเดี๋ยวกู complain มึงแน่ ได้ กูไม่ complain มึงก็ได้ งั้นตอนลงไปอ่ะมึงเอาขยะถุงนี้ไปทิ้งด้วยแล้วกัน
ได้ครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
คนส่งอาหาร ถุงที่มึงเอาลงไปเมื่อกี้อ่ะมีเอกสารสำคัญอยู่ฉบับหนึ่งหาให้หน่อยดิ
แต่ว่าผมทิ้งมันไปแล้วนะครับ
ทิ้งไปแล้วมึงก็รีบหาดิวะเดี๋ยวกู complain มึงนะ
โอเคครับโอเคครับ เจอเอกสารแล้วครับคุณลูกค้ารบกวนลูกค้าลงมาเอาได้ไหมครับ
มึงก็เอาขึ้นมาให้กูดิกูรีบใช้
โอเคครับ
เอาน้องทำไมกลับขึ้นไปอีกแล้วล่ะ ไหนเอกสารอะไรผมขอดูหน่อยได้ไหม ที่จริงเมื่อกี้น้องคุยโทรศัพท์ผมก็ได้ยินหมดแล้วแหละ ลำบากคุณเลยเนาะ งั้นเอางี้ น้องรอผมแป๊บนึง ฮัลโหลโก ลงมาหาผมด่วน
ครับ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 
กู้ศักดิ์ศรีน้องคืนมา เดี๋ยวน้องถอดเสื้อมาให้พี่แล้วตามพี่เข้ามาข้างใน
นี่ครับ
ไป
มีอะไรครับเจ้านาย
รบกวนคุณไปส่งออเดอร์ที่ให้น้องเขาหน่อย
ฮะ อะไรนะครับเจ้านาย
คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เอาโทรศัพท์เครื่องนี้ไปด้วยส่งตามออเดอร์อย่าให้สายล่ะสายผมจะหักจากเงินเดือนคุณ
ทำแบบนี้มันจะดีเหรอครับ
ไม่เป็นไรหรอกน้องคนแบบนี้ควรจะมีบทเรียน
กลับมาแล้วครับเจ้านาย ผมส่งอาหารครบหมดทุกออเดอร์แล้วครับ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับเจ้านาย ผมส่งอาหารอ่ะสี่ห้าตึก วิ่งขึ้นวิ่งลง ลูกค้าพวกเนี่ยเรื่องมากมากเลยครับเจ้านาย ออเดอร์ไม่กี่อย่าง ผมวิ่งจนขาลากแล้วครับ เอ้า เนี่ยเจ้านายบอกว่ามีงานให้น้องเขาช่วยไงครับ แล้วทำไมน้องเขามานั่งกินขนมอยู่ตรงนี้ล่ะครับ
ที่จริงอ่ะผมไม่มีอะไรให้น้องเขาช่วยหรอกแค่นั่งคุยกับน้องคนนี้ โก ผมจะบอกคุณนะ อาชีพไม่มีแบ่งสูงแบ่งต่ำ ทุกคนมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันหมด
ผมขอโทษครับเจ้านาย
คุณไม่ต้องมาขอโทษผมหรอก คนที่คุณควรขอโทษคือน้องเขา
พี่ขอโทษด้วยนะ ที่ก่อนหน้านี้พี่ทำกิริยาไม่ดีกับน้อง
ไม่เป็นไรครับ แค่พี่เข้าใจปัญหาของคนส่งอาหารแบบพวกผมก็พอแล้ว
พี่ขอโทษอีกทีนะน้อง งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ